สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหางประทัดสาวดวงเฮงแก้บนไอ้ไข่วัดโปรยฝนหลังถูกรางวัลสองตัวสามตัวตรงๆวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีบรรยากาศในวันหยุดยาวที่วันนี้เป็นวันหยุดสุดท้ายซึ่งยังคงมีประชาชนทั่วทุกสารทิศแห่เดินทางมาร่วมทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตและกราบไหว้ไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดกันอย่างเนืองแน่นตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาจนกระทั่งภายในกุฏิเจ้าอาวาสวัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดไม่มีที่ให้เดินขณะที่ประชาชนที่เดินทางมาที่วัดไม่สามารถนำรถมาจอดภายในบริเวณวัดได้ต้องนำรถยนต์ไปจอดริมข้างทางกันเป็นจำนวนมากโดยมีการตรวจวัดไข้และกำชับให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าร่วมทำบุญในขณะที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครภาคประชาชนได้คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ประชาชนที่เดินทางมาทำบุญในครั้งนี้ด้านนายกำพลวงกวนประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสามวังและคณะกรรมการวัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดกล่าวว่าวัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดได้จัดงานบุญใหญ่คืองานทอดพระป่าสามัคคีในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เนื่องในวันที่ไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดองค์จำลองได้มาอยู่ที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดแห่งนี้ครบหนึ่งปีเต็มโดยภายในงานจะมีการรำมโนราถวายไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดและมีการแสดงตลกถวายจากคณะตลกบ้าหมาตาติ้งหน่งทั้งคณะและโรงทานต่างๆมากมายจึงขอเชิญชวนประชาชนมาร่วมทำบุญใหญ่นี้เพื่อนำปัจจัยที่ประชาชนที่มาร่วมทำบุญนำไปก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจึงขอเชิญชวนประชาชนที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสร้างอุโบสถวัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดหลังใหม่ร่วมกันทางด้านนางละเอียดสุขสมกลิ่นอายุ ห้าสิบห้า ปีชาวบ้านจังหวัดปราจีนบุรีกล่าวว่าได้เดินทางมาจากจังหวัดปราจีนบุรีมาพร้อมญาติเพื่อนำประทัดจำนวน ห้าพัน นัดมาถวายแก่ไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดเนื่องจากไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดให้โชคลาภถูกรางวัลทั้งสามตัวตรงคือ สองแปดหก และสองตัวคือ ห้าสาม ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาได้เงินมาจำนวนหนึ่งแต่ไม่มากวันนี้เป็นวันหยุดที่ทำงานจึงถือโอกาสมาแก้บนไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดทันทีโดยจะนำเลขปลายประทัดคือเลข เจ็ดสี่ และ เก้าหกสาม กลับไปเสี่ยงโชคอีกครั้งหากโชคดีถูกรางวัลอีกครั้งจะเดินทางกลับมาร่วมทำบุญที่วัดอีกต่อไปส่วนทางด้านนายบุญพรหมแผ่นทองอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวบ้านจังหวัดกรุงเทพมหานครกล่าวว่าตนเองทำงานเกี่ยวกับการขายของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งที่ผ่านมายอดการขายไม่ตรงตามเป้ารายได้หดหายไปมากจึงได้เดินทางมาขอให้ไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดช่วยเรื่องยอดขายเอาไว้ปรากฏว่าเพียงไม่ถึงเดือนที่ตนเองมาขอนั้นส่งผลให้ยอดขายของตนเองเพิ่มขึ้นมากเกินเป้าที่ตั้งเอาไว้ วันนี้จึงได้นำประทัดจำนวน หนึ่งหมื่น นัดมาจุดถวายแก่ไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ